คุณกำลังฟัง PRD7 Podcast
ทุกเรื่องราวที่ประชาชนต้องรู้ ทุกนโยบายรัฐที่ประชาชนควรรู้
กับรายการคนคุยข่าว ฟังข่าวง่ายๆ ใกล้ฉัน
โดยแพท สุพรรษามาหมัน อธิบดีกรมปศุสัตว์ได้ลงพื้นที่ติดตามงานด้านโคนมในภาคตะวันออกและอีสานใต้ค่ะ พร้อมอีกทั้งยังรณรงค์ให้คนไทยดื่มนมสร้างสุขภาพ และได้สร้างความเชื่อมั่นว่าน้ำนมโคสดไทยนั้นปลอดภัยทุกหยดค่ะ สำหรับในการลงพื้นที่ครั้งนี้นะคะ นายสัตวแพทย์สมชวน รัตนมังคลานนท์ อธิบดีกรมปศุสัตว์ ได้ให้ข้อมูลที่ชัดเจนเลยค่ะว่า กรมปศุสัตว์ให้ความสำคัญสูงสุดกับ 2 เรื่องใหญ่ ๆ เลยนะคะ นั่นก็คือความปลอดภัยของผู้บริโภค และความมั่นคงของอาชีพเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมค่ะ ซึ่งทั้งสองอย่างนี้นะคะ คุณผู้ชมเป็นสิ่งที่ต้องเดินไปด้วยกันค่ะ เพราะถ้าหากว่าผู้บริโภคมั่นใจในสินค้านะคะ เกษตรกรก็ขายได้และส่งผลให้มีรายได้ที่มั่นคงนั่นเองค่ะ และวงการโคนมไทยก็จะเติบโตอย่างยั่งยืนค่ะ สำหรับเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ก็คือกรมปศุสัตว์ไม่ได้ดูแลแค่เรื่องความสะอาดของน้ำนมปลายทางเท่านั้นนะคะ แต่ว่าเขาดูแลตั้งแต่ในฟาร์มเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพของโค ระบบเลี้ยงดู อาหารสัตว์ การป้องกันโรค การผสมเทียมเพื่อพัฒนาสายพันธุ์ค่ะ ทุกอย่างนี้นะคะจะอยู่ในการดูแลและกำกับของภาครัฐอย่างใกล้ชิดนั่นเองค่ะ หนึ่งในผลงานสำคัญเลยนะคะ ที่ถูกพูดถึงมากๆในข่าวนี้นะคะ ก็คือโคนมพันธุ์ทอปิคอนโฮสไตล์ค่ะ เป็นสายพันธุ์ที่พัฒนาโดยคนไทยนะคะ เพื่อให้ลงตัวกับสภาพอากาศบ้านเราแบบไทยๆนั่นเองค่ะ โดยคุณสมบัติของเขาเลยนะคะ จะมีก็คือทนร้อน ทนแมลง สุขภาพแข็งแรง และแม่โคเนี่ยให้น้ำนมที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงค่ะ เลี้ยงง่ายกว่าด้วยนะคะ โดยจะเหมาะกับเกษตรกรรายย่อยและรายกลางค่ะ นี่ก็เรียกได้ว่าคือการปรับตัวของวงการเกษตรไทยนะคะ ให้เข้ากับสภาพภูมิอากาศที่ร้อนขึ้นและเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานั่นเองค่ะ ซึ่งก็มีประโยชน์นะคะ ทั้งเกษตรกรและผู้บริโภคค่ะ คุณผู้ชมคะหลายท่านอาจไม่รู้ค่ะว่า คุณภาพน้ำนมโคเนี่ยขึ้นอยู่กับอาหารที่โคเขากินเข้าไปด้วยนะคะ ก็คือเขากินอะไรเข้าไปก็จะส่งผลต่อน้ำนมที่ออกมาค่ะ ทางกรมปศุสัตว์จึงได้สนับสนุนให้เกษตรกรปลูกพืชอาหารสัตว์ภายในประเทศค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งหญ้า อาหารหยาบและอาหารผสม ซึ่งก็จะช่วยลดต้นทุน ลดการนำเข้า เพิ่มคุณภาพน้ำนม และแน่นอนแล้วค่ะ ส่งผลทำให้ฟาร์มมีความยั่งยืนมากขึ้น นี่ถือเป็นอีกหนึ่งการพัฒนาแบบครบวงจรค่ะ ทางด้านอธิบดีกรมปศุสัตว์นะคะ ก็ได้ย้ำค่ะ คุณผู้ชมย้ำว่าน้ำนมโคที่ออกจากฟาร์มไทยนะคะ โดยเฉพาะฟาร์มในสหกรณ์ที่ผ่านการตรวจสอบแล้วนั้นนะคะ มั่นใจได้เลยค่ะ มั่นใจได้ทั้งคุณภาพ เพราะผ่านการควบคุมอย่างเข้มงวดค่ะ ตั้งแต่ฟาร์มไปจนถึงมือผู้บริโภคค่ะ ตัวอย่างสหกรณ์ที่ถูกยกขึ้นมานะคะ ก็คือสหกรณ์โคนมสอยดาว และสหกรณ์โคนมทั่วประเทศค่ะ เพราะว่าเขามีการทำงานตามมาตรฐานเดียวกันทุกแห่งค่ะ รองรับตามนโยบายของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ต้องการยกระดับสหกรณ์ไทยนะคะ ให้เป็นรากฐานเศรษฐกิจที่มั่นคงค่ะ ถ้าให้พูดง่ายๆเลยนะคะ คุณผู้ชมก็คือน้ำนมโคสดของไทยไม่ใช่แค่ปลอดภัยค่ะ แต่ว่ายังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากไปพร้อมกันด้วยค่ะ กรมปศุสัตว์นะคะ ก็ได้มอบหมายให้หน่วยงานต่างๆ ลงไปสนับสนุนอย่างจริงจังค่ะ อย่างเช่น ยกระดับฟาร์มเข้าสู่มาตรฐาน GAP มีการตรวจสุขภาพสัตว์ครบวงจรค่ะ ให้บริการผสมเทียม จัดระบบป้องกันโรคระบาดโคค่ะ มีการวางระบบความปลอดภัยด้านอาหารสัตว์ มีการลดต้นทุนให้เกษตรกรด้วยนะคะ สิ่งเหล่านี้ค่ะ สะท้อนว่าไม่ใช่แค่บอกเรานะคะว่านมปลอดภัย แต่ว่าเป็นการทำงานเพื่อให้ปลอดภัยจริงๆ และที่สำคัญตรวจสอบได้ทุกขั้นตอนค่ะ สำหรับในช่วงท้ายของการลงพื้นที่ของอธิบดีกรมปศุสัตว์นะคะ ก็ได้ฝากข้อความค่ะถึงประชาชนว่า อยากให้คนไทยดื่มนมโคสดจากเกษตรกรไทยเป็นประจำค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็เพื่อสุขภาพ และก็เพื่อสนับสนุนเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมของเรานั่นเองค่ะ โดยมีการย้ำนะคะว่า นมดิบที่ผ่านการตรวจสอบ และรับรองมาตรฐานจากกรมปศุสัตว์นั้น ปลอดภัย สะอาด และมีคุณค่าทางโภชนาการสูงค่ะ เพราะว่าอยู่ภายใต้การควบคุมคุณภาพที่เข้มงวดทุกขั้นตอนจริงๆค่ะ
เรื่องดีๆ มีทุกวัน
แค่ฟัง PRD7 Podcast.